ช่วง Daily Expert
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ ยังพูดคุยกันในช่วง Daily Expert นะคะ แล้วก็ยังพูดคุยกับอาจารย์รัมรดาค่ะ เกี่ยวกับเรื่องราวของเด็กที่ไม่อยากไปโรงเรียนค่ะ เมื่อเบรกที่แล้วเนี่ยเกี่ยวกับเด็กเล็กไปแล้ว เบรกนี้มาดูเด็กโตกันบ้างค่ะ ว่าอะไรเป็นสาเหตุทำให้เด็กวัยรุ่นเขาไม่อยากไปโรงเรียนค่ะอาจารย์ค่ะ
ทีนี้เมื่อกี้เราบอกแล้วว่าเด็กเล็กเนี่ยส่วนใหญ่เป็นอะไรที่ไม่น่าจะต้องกังวลมากเนาะเพราะเป็นไปตามวัยค่ะ
อือหือ ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นเด็กที่โตวัยประถมนะคะหรือว่าวัยมัธยมเนี่ยอันนี้เริ่มต้องกังวลนิดนึงแหละนะคะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ทีนี้ถามว่าสาเหตุส่วนใหญ่เลย อันที่หนึ่งก็อาจจะเกิดจากเช่นเขามีปัญหาในเรื่องของการเรียนรู้นะคะ
ค่ะ
อย่างเช่นอาจจะเป็นเด็กสมาธิสั้น
อืม
หรือว่าเป็นเด็กที่แบบมีปัญหาในเรื่องของการเรียนที่เราเรียกว่า learning disability ก็คือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการอ่านเขียนคิดคำนวณ
ค่ะ
ก็ทำให้เด็กรู้สึกว่าไปโรงเรียนเรียนไม่ทันเพื่อน เครียดเหนื่อยกดดัน
อืม
อันนี้ก็อาจจะเป็นสาเหตุได้นะคะเนาะส่วนอันต่อๆมาเช่นไปโรงเรียนแล้วถูกแกล้ง
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่าเนี่ยถูกพูถูกบูล่ลี่ใช่ไม่ว่าจะด้วยคำพูดการล้อเลียนหรือถูกทำร้ายร่างกายนะคะ
ถูกบูลลี ค่ะ อืม ค่ะ
สาเหตุที่สามก็คือไปโรงเรียนแล้วคือโรงเรียนเนี่ยเรียนหนักมากคุณครูกดดันเครียด
อืม
อันนี้อาจจะเป็นการที่ไม่ตรงกับลักษณะบุคลิกของลูกเรานะคะ
อืมค่ะ
ถ้าเป็นแบบนั้นเนาะ อันนี้ก็ต้องมาดูนิดนึงนะคะ
อือหือ
อันสุดท้ายเลยเนี่ยจะเป็นที่ตัวเด็กเองก็คือหมายถึงว่ามีความอย่างที่เราพูดกันเลยเด็กขี้เกียจอ่ะเป็นขี้เกียจของจริงขี้เกียจของจริงนี่มันเกิดจากอะไรนะคะ
อือหือ อืม
เกิดจากว่าจริงๆแล้วคือเขาอยู่บ้านแล้วเขาสบายกว่าอ่าได้ทำสิ่งที่ชอบ
ค่ะ อืม
เช่นได้เล่นเกมได้ดูทีวีอะไรอย่างนี้นะคะเล่น
อือหือ
Facebook แต่ไปโรงเรียนเราไม่ได้ทำอ่านี่ก็อาจจะอีกเป็นอีกสาเหตุหนึ่งได้
อืม ค่ะแล้วแต่ละสาเหตุค่ะเราจะแก้ไขได้ยังไงอะคะถ้าเกิดว่าอ่าลูกไม่อยากไปโรงเรียนตามสาเหตุต่างๆที่อาจารย์ได้บอกมาค่ะ
ค่ะ อืม ได้ อืม ค่ะ ถ้าอย่างสาเหตุแรกเลยก็คือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเรียนจริงๆ เรื่องของสมาธิสั้นนะคะ
ค่ะ
อันนี้ส่วนหนึ่งเราอาจจะปัญหาเหล่านี้เราอาจจะถามคุณครูได้ด้วยนะคะ
อือหือ
คุณครูก็จะช่วยเราประเมินอีกทางหนึ่งนะคะซึ่งถ้าเป็นอันดับแรกสาเหตุแรกเนี่ยอาจจะต้องให้คุณหมอช่วยแหละอันนี้อาจจะต้องพาไปโรงพยาบาลนะคะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
พบกับคุณหมอพัฒนาการเด็กนะคะเนาะ
อือหือ
แต่ว่าถ้าเป็นสาเหตุในเรื่องของการถูกแกล้งอ่า
อืมถูกบูลลี่ต่างๆถูกล้ออืม
ใช่ ใช่ค่ะ จริงๆ อันเนี้ยอยากให้คุณพ่อคุณแม่ให้ความสำคัญค่อนข้างเยอะนะ
อืมค่ะ
เพราะว่าจริงๆ น้อยครั้งที่ลูกจะเดินมาบอกเราว่า วันนี้ถูกแกล้งอ่าวันนี้ถูกตีนะคะ
อา อือฮึ
แต่ส่วนใหญ่คุณพ่อคุณแม่มักจะตอบสนองอย่างรวดเร็วมาก ก็ไม่เป็นไรนี่เขาแกล้งเล่นหรือเปล่าอ่าเขาหยอกเล่นไหมหรือว่าหรือว่าถ้าคนนี้ไม่เล่นด้วยบางคนถูกถูกแกล้งโดยการที่แบบไม่ให้เล่นด้วยอ่า
อืม ค่ะ อือฮึ
คุณพ่อแม่ก็จะตอบไปเลยว่าก็เขาไม่ให้เล่นด้วยเราก็ไปเล่นกับคนอื่นสิอ่าจริงๆไม่อยากให้เป็นแบบนี้นะคะอยากให้คุณพ่อคุณแม่ใจเย็นๆนิดนึงแล้วก็ให้ถามหา
อืม ค่ะ อือฮึ
สาเหตุก็คือหมายถึงว่าให้เขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังง่ายๆเลยว่า
ค่ะ
ตอนนั้นหนูทำอะไรอยู่แล้วทำไมเพื่อนถึงเดินมาตีกำลังคุยอะไรกันนะคะ
อือฮึ
ให้หาสาเหตุนิดนึงนะคะนี้พอเรารู้สาเหตุเหตุการณ์ที่แท้จริงแล้วนะคะ
ค่ะ
สิ่งสำคัญอันต่อมาก็คือการเข้าใจความรู้สึกลูก อันนี้สำคัญมากนะคะ
อืม
ก็คือถามลูกว่าแล้วตอนนั้นหนูรู้สึกยังไง หนูโกรธใช่ไหม
อืม
ถ้าเป็นแม่แม่ก็คงโกรธเหมือนกันนะอ่านะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็อันต่อมาข้อที่สามสิ่งที่อยากถามคือแล้วลูกเขาจะแก้ปัญหายังไงอ่า
อือฮึ
บางครั้งลูกลูกเราเก่งนะคะ ไม่ได้ต้องการให้พ่อแม่มาช่วยแต่แค่
อืม ค่ะ แค่ต้องการบอกเฉยๆอืมค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะเราก็ลองถามว่าแล้วลูกเขาแก้ปัญหายังไงนะคะ
ค่ะ
เด็กบางคนก็บอกหนูไม่ชอบหนูก็เดินออกไปเลย ไม่อยากยุ่งด้วยแต่ลูกเราถามเขาว่าแล้ววิธีแก้ปัญหาของเขาเนี่ย
อือฮึ อืม
แล้วเขารู้สึกกับการแก้ปัญหานี้ยังไง
อือฮึ
ถ้าลูกเราเฉยๆก็โอเค อ่า ลูกเราก็แก้ปัญหาด้วยวิธีไม่อยากไปยุ่ง
อืมค่ะ
อ่า แต่ว่าถ้าลูกเราแก้ปัญหาด้วยวิธีที่อาจจะทำให้เกิดสิ่งที่มันรุนแรงมากขึ้น เช่นอ่ะเขาตีมาเราก็ตีกลับอย่างเงี้ยนะคะ
อือฮึ ค่ะ
เราก็อาจจะต้องถามลูกก่อนว่าแล้วลูกทำไปแบบนี้แล้วมันเกิดอะไรขึ้น
อือฮ
เอ
ึ
อ ลูกรู้สึกยังไง ถ้าเรามองแล้วว่าโอเคมันเป็นผลเสียนะเออ จริงๆลูกก็เจ็บตัวแทนไปมากกว่าเดิมอีก
อือฮึ อืม
อย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ก็ชี้ให้ลูกเห็น จริงๆส่วนใหญ่อยากแนะนำให้ลูกคิดด้วยตัวเองก่อน
อือฮึ อืม
แล้วก็อันสุดท้ายเลยค่ะ บอกลูกว่าถ้าเมื่อไหร่ลูกไม่ไหว
อือฮึ
อ่าลูกต้องการคนช่วยให้บอกเราเลยนะคะเราพร้อมจะอยู่ข้างๆลูกเนาะ
ค่ะ
ถ้าเราทำทุกอย่างและดูและคุยกับลูกและอ่ะลูกจัดการเองได้ก็ปล่อยให้ลูกจัดการด้วยวิธีของลูกนะคะ
อือฮึ ค่ะ
อันต่อมาก็คือว่าต้องติดตามนะไม่ใช่แบบฟังเสร็จปุ๊บปล่อยไปอ่า
ค่ะ แล้วก็ปล่อยเลยจบเลยไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ต้องติดตามว่าสิ่งที่ลูกทำนั้นโอเคไหมทุกอย่างสถานการณ์ดีขึ้นไหม
อือฮึ
ถ้ายังไม่ดีขึ้นนะคะ
อืม
โดยเฉพาะการถูกทำร้ายร่างกายเนาะ หรือไม่ว่าจะถูกล้อเลียนด้วยคำพูดก็ตามค่ะ
อืม ค่ะ
เราอย่าปล่อยผ่านนะคะถ้าเกิดเราช่วยกันแก้กันเองแล้วในครอบครัวไม่ได้ผล
อือฮึ
อาจจะต้องถึงคุณครูแล้ว
ค่ะ
อ่า ต้องขอคุณครูช่วย คุณครูยังไม่ได้ก็อาจจะต้องถึงขั้นคุยกับทางผู้บริหารของโรงเรียนนะคะเนาะ
อืมนะคะ คืออย่าคิดว่ามันเป็นปัญหาเล็กๆ
ใช
อันเนี้ย่ถ้าเกิดว่าเราปล่อยปละละเลยไป รับรองว่าเป็นปัญหาใหญ่ตามมาแน่นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะเนาะ
อ่ะ นอกจากนั้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสาเหตุอะไรก็ตามก็จะมีสาเหตุในเรื่องของ
อืม อืม
เอ่อ การเรียนที่มันยากจนเกินไปค่ะ
อ่า อ่าใช่
บางทีเขารู้สึกว่ามัน มันเหนื่อยอย่างเงี้ย อาจารย์ทำยังไงได้บ้างคะ
ใช่ค่ะ ก็คืออันดับแรกเลยต้องดูคุณพ่อคุณแม่ก่อนนะคะ ว่าเราไม่ใช่ส่วนหนึ่งที่เป็นคนกดดันลูกเองเนาะอ่า
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็คือถ้าเราไม่ได้กดดันลูกแล้วนะคะ
อือฮึ
แล้วถ้าเราคิดว่าโรงเรียนเนี้ยเนื้อหามันเยอะจริง อาจจะไม่
อืม
แนวทางคนละแนวกับลูกเราจริงๆนะคะ
ค่ะ
สุดท้ายเนาะ ถ้าเป็นสาเหตุอันนี้จริงๆนะคะ การเปลี่ยนโรงเรียนก็จะดีขึ้นแต่ส่วนใหญ่เราจะมักจะให้เป็นวิธีสุดท้าย
อือฮึ
เราก็ไม่ได้อยากจะให้เขาแบบเปลี่ยนโรงเรียนกลางคันหรืออะไรอย่างนี้นะคะเนาะ
อืม ค่ะ อือฮึแต่ถ้าเกิดไม่เหมาะจริงๆก็คงจะต้องหา
ก็คือ ไม่ไหวจริงๆ ไม่ไหวก็ต้องถอยใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สาเหตุสุดท้ายที่เราบอกว่าเป็นความเกียจค้านเอง เออ ของเด็กความขี้เกียจนะคะเนาะ
อืม
อันเนี้ยสิ่งเนี้ยแก้ง่ายมากเลยค่ะ อยู่ที่บ้านค่ะ เราต้องฝึก เมื่อกี้เราฝึกเด็กอนุบาลและให้เขาสามารถ
ค่ะ อือฮึ
ช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ
อือฮึ
เวลาที่เด็กโตเราก็ยังต้องฝึกเขาเหมือนเดิมนะคะ
อื
ให้เขามีส่วนช่วยทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆหรืออะไรเงี้ยนะคะ
ม ค่ะ
ให้เขารู้ว่าโอเค
อืม
ทุกคนต้องมีหน้าที่ที่ต้องทำ
ค่ะ
อ่าใช่ค่ะ
หรือว่าตอนนี้เป็นกระแสอยู่มากก็คือเรื่องของความเหลื่อมล้ำในโรงเรียนค่ะอาจารย์
อืม ค่ะ
ทีนี้เนี่ยเราจะปลูกฝังหรือว่า
อืม
ให้คำแนะนำลูกยังไงดีในเรื่องราวนี้ค่ะ
ค่ะ
อืม
อ่าจริงๆอันเนี้ยก็คือเราฟังลูกเราก่อนนะคะอันดับแรกเลยว่าเขารู้สึกยังไงเช่นมีเพื่อนมาเปรียบเทียบว่าเฮ้ยเธอไม่มีอันนั้นฉันใช้อันนี้ฉันมีมือถืออันนี้อ่า
ค่ะ อืม อ่า ค่ะ อืม
อันดับแรกถามลูกก่อนลูกรู้สึกยังไงกับคำพูดเหล่านี้นะคะถ้าลูกบอกว่าหนูอะไม่ชอบเลย
ค่ะ อือหือ
เออแต่หนูก็เฉยๆก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาอ่านี่ก็จบไปไม่ได้ต้องไปแก้ปัญหาอะไรนะคะ
ค่ะ อ่า
แต่ถ้าลูกเรารู้สึกว่าไม่ได้หนูต้องมีบ้างอ่า
ค่ะ อือหือ
เราอาจจะต้องค่อยๆคุยกับลูกนะคะเนาะ
อืม
ว่าแบบการที่มองแค่วัตถุภายนอกนะคะไม่ได้หมายความว่าลูกจะแบบเป็นคนเก่งเป็นคนดีได้รับการยอมรับเนาะใช่ค่ะหรือว่าอย่างเช่นอาจจะถูกล้อว่าไม่สวยอ่าผิวดำฟันหลออะไรอย่างนี้นะคะอ่าล้อล้อรูปลักษณ์ภายนอกเราก็บอกลูกเลยว่าถึงไม่ว่าลูกจะผิวสีอะไรลูกก็สวยที่สุดสำหรับแม่อ่าใช่ไหมคะ
อือหือ อืม ค่ะ อือหือ อ่าล้อในรูปลักษณ์ภายนอกค่ะ อือหือ อือหือ อืมนะคะ
เนาะถึง
อ่ะก็ถือว่าเป็นการปลูกฝังให้เขาแบบว่ามีภูมิต้านทานภูมิคุ้มกันด้วยเพราะว่าเชื่อว่าพอเขาโตเป็นผู้ใหญ่เรื่องราวแบบนี้ความเหลื่อมล้ำในสังคมมันเกิดขึ้นได้ถ้าเกิดว่าเราปลูกฝัง่ตั้งแต่เขาเด็กๆก็อาจจะทำให้เขาเนี่ยเอ่อเขาเรียกว่ารับในสิ่งที่โดนกลั่นแกล้งหรือว่ารู้สึกว่าคนเราเนี่ยมันไม่เท่าเทียมกัน
ค่ะ มีอยู่แล้วใช ค่ะ อืม ใช่
ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะเอาละ
ใช่ค่ะก็คือต้องสอนให้ลูกเคารพตัวเองนั่นเองใช่ภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่ค่ะ
ค่ะ อ่ะนะคะ อือหือแล้วก็ไม่ไปบูลลี่คนอื่นด้วยนะ
ใช่ค่ะ
เอาละค่ะวันนี้ได้รับข้อมูลดีๆมากมายเลยค่ะต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับอาจารย์แพทย์หญิงรัมรดาเล็กวุฒิการจากภาควิชากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะขอบคุณอาจารย์ด้วยค่ะ
<chuckles> ค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตาม
<chuckles>
Rama Square ได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงทาง True Vision ช่อง สี่สิบสอง เอ็น บี ที ภาคกลางช่อง สิบเอ็ด และ ดร ทีวีดาวเทียม พี เอส ไอ ช่อง สองร้อยเจ็ดสิบสอง ค่ะวันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ